มันเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ขั้นสุดยอดแม้ว่าจะยังเป็นตัวอ่อนแต่มนุษย์ระดับวิวัฒนาการก็เทียบไม่ได้ ให้ฉันจัดการเอง สิ่งมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสุดยอดนี้ดื้อรั้นจริงๆมันยากมากสำหรับฉันที่จะบินได้ไกลขนาดนี้แม้จะไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ตาม วิญญาณอสูรออกมาฮ่าฮ่าโชคดีที่โชคร้ายของหวังยูฮังไม่ลามมาถึงฉันเกมอนเกตไฟปิดผนึกอยู่ในอัญมณีสีแดงนี้หรอเอาไปทำอะไรได้บ้างสมแล้วที่เป็นเกมอนไฟความร้อนที่เกิดจากมันทำให้น้ำทะเลเดือดเป็นแก่นแท้ยีนแห่งชีวิตหรอมันเป็นแก่นแท้ยีนแห่งชีวิตจริงๆร้อนมากร้อนมากๆ กลับมาเร็วจะกินได้ยังไงไม่ต้องพูดถึงกินมันเลยฉันต้องล้างมันด้วยหน้าไม้นกยุงและฉันไม่กล้าแตะมันถ้ากินลิ้นของฉันไม่แน่นอนเอ๊ะยินหยินน้อยจะทำอะไร ถูกต้องแล้วนายจะกินอะไรร้อนๆได้ยังไงหานเซินเขายังไม่ไปอีกหรอฆ่ามันไปแล้วหรอมันหนีไปได้ไม่เป็นไรครั้งหน้าทำได้แน่หานเซินฉันคิดว่าเราเข้ากันได้มากและฉันได้ตัดสินใจที่จะร่วมงานกับนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหวังและหานคู่ของเราจะแข็งแกร่งขึ้นและสร้างชื่อเสียงที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอนเฮ้เดี๋ยวก่อนพวกเราจะถ้าฉันร่วมมือกับชายผู้โชคร้ายคนนี้และมีสิ่งมีชีวิตระดับขั้นสุดยอด 2-3 ตัวมาก่อปัญหาทุกวันฉันจะไม่ตายหรอแต่หวังยูฮังมีเครดิตมากมายกองทัพเทพธิดาต้องการพรสวรรค์เส้นเขา ผู้อำนวยการหาจากการก่อศักดิ์สิทธิ์เพียงลำพังน่าทึ่งมากเมื่อมีผู้อำนวยการหาอยู่ที่นี่ทุ่งน้ำแข็งของเราจะอยู่ยงคงกระพันเป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นว่ามีคนที่สามารถควบคุมเกาะศักดิ์สิทธิ์ได้ ทำลายเกาะศักดิ์สิทธิ์เพียงลำพังหรอฮ่าฮ่าฉันอยู่ที่นั่นในทุ่งน้ำแข็งและฉันเห็นหานเซินฆ่าไทแรนโนซอรัสด้วยตาของฉันในวันนั้นบอกเลยว่าเป็นมุกแห่งปีฮ่าฮ่าผู้อำนวยการหานหรอชื่อหานเซินฟังดูคุ้นๆนะ คือว่าเสี่ยวหยานเก่งมากคงจะไม่เป็นอะไรหรอกแม่ไม่ว่าต้องการอะไรก็ตามจ่ายไปเถอะการล่ามันอันตรายเกินไปโอเคเข้าใจแล้ววิญญาณอสูรอัญมณีสามารถหลอมรวมกับวิญญาณอสูรอื่นๆและทำให้วิญญาณอสูรตัวอื่นกลายพันธุ์และเติบโตเมื่อมันล้มเหลววิญญาณอสูรอัญมณีจะถูกทำลายโดยตรงอัญมณีวิญญาณอสูรประเภทไฟหลอมรวมกับวิญญาณอสูรประเภทไฟถ้าอย่างนั้นวิญญาณอสูรไทแรนโนซอรัสของฉันก็ควรจะหลอมรวมกับวิญญาณอสูรไทโนซอรัสประเภทไฟหรอมังกรเกล็ดแดงที่ซันและตุงมู่ไปเจอนั้นดูคล้ายกับไทแรนโนซอรัสบางทีอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทไทแรนโนซอรัสที่เป็นระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ซันมีหน้าไม้นกยุงแล้วทำไมไม่ไปลองไปฆ่ามันดูล่ะตราบใดที่ซันไม่กลับไปที่นั่นก็จะไม่มีใครรู้ว่าซันเข้ามาแต่ซันยังรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยตอนที่ไม่มีเสี่ยวหยินหยินหวังอยู่ห่างไม่ใช่ว่าซันต้องการซ่อนตัวจากคุณแต่ซันตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะชนะวิญญาณอสูรในครั้งนี้ให้ตายเถอะทำไมโชคร้ายขนาดนี้หานเซินสร้างบังเอิญจริงๆซันพบนายที่นี่เป็นไปได้ไหมว่านายมาหาซันโดยเฉพาะหานเซินได้ยินเรื่องนี้ไหมเมื่อเร็วๆนี้เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นมีคนล่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นสิ่งมีชีวิตชนิดใด มันเป็นสัตว์ประเภทที่เหนือกว่าสัตว์เลือดศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ เรารู้แล้วว่ามันถูกเรียกว่าสัตว์ขั้นสุดยอด คนที่ฆ่าสิ่งมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสุดยอด นั้นชื่อว่าจีซิง เขาเป็นที่รู้จักในฐานะอัจฉริยะอันดับหนึ่งในลีกและเป็นความหวังของลีกในอนาคตตราบใดที่ตัวแรกถูกฆ่าสิ่งมีชีวิตขั้นสุดยอดจะถูกฆ่ามากขึ้นเรื่อยๆ ว่าแต่นายต้องการอะไรจากฉันล่ะ ใครกำลังมองหาคุณอยู่ฉันโชคไม่ดีที่เจอคุณฉันอยากเข้าไปในภูเขาและฆ่าสัตว์เลือดศักดิ์สิทธิ์ข้างสนใจไหมสนฉันชอบเลือดของผู้บ้าคลั่งสังหารมากที่สุด